สวัสดีค่ะสำหรับสาวๆท่านไหนนะคะ ที่เริ่มมีอายุ 40 บวกขึ้นไปนะ แล้วเริ่มจะมีอาการแบบที่พินพูดนะคะ 1 ร้อนวูบวาบอารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่ายนอนไม่หลับนะคะ ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ และที่สำคัญเลยเนี่ยเริ่มมีภาวะผิวพรรณแห้งนะคะ ผิวกายแห้งนะคะ แล้วก็ภายในช่องคลอดแห้งนะ มีตกขาวมีกลิ่นนะคะ ปัสสาวะเล็ดกั้นปัสสาวะไม่อยู่ปวดหน่วงๆนะคะ มดลูกหย่อนนะคะ ปัญหาพวกนี้นะคะ เป็นปัญหาที่คุณระลึกเลยค่ะ ว่าคุณอาจจะเข้าสู่ภาวะวัยทองแล้วนะ ถึงแม้คุณจะยังมีประจำเดือนอยู่ก็ตามนะ แต่สำหรับบางท่านอาจจะประจำเดือนเริ่มห่างๆหายๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆหมดไปในที่สุดนะคะ เดี๋ยวนี้อาการวัยทองมันเป็นกันเร็วมากนะคะ ไม่ต้องรอถึง 60 เหมือนสมัย คุณยายคุณแม่เรานะคะ เพราะว่าพินเองเนี่ย ปัจจุบันก็อายุ 48 ปีแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีประจำเดือนมา 10 กว่าปีแล้วนะคะ มีประสบการณ์ในการดูแลคุณลูกค้าวัยทองมานานกว่า 5 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พินน่ะมีประสบการณ์นะคะ ก็จะมาช่วยดูแลคุณลูกค้านะคะ ที่เป็นวัยทองอย่าปล่อยทิ้งไว้เลย พินบอกได้เลยเดี๋ยวปัญหาเล็กๆนะมันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่นะคะ พินนะดูแลคุณลูกค้านะคะ ด้วยสมุนไพรไทยนะ ตัวนี้นะคะ สมุนไพร Konmai นะคะ ขึ้นทะเบียนแผนไทยถูกต้องนะคะ ตัวนี้นะคะ จะช่วยทำให้ปรับสมดุลในร่างกายนะคะ เพียงวันละ 2 เม็ดก่อนนอนนะคะ 1-2 สัปดาห์นะ อาการวัยทองของคุณจะเริ่มดีขึ้นนะคะ และสามารถทานต่อเนื่องได้นะ เป็นยาอายุวัฒนะนะคะ ตัวนี้นะสำหรับท่านไหนนะที่เริ่มมีอาการวัยทองแล้วไม่อยากจะรอช้านะคะ ไม่อยากจะทรมานกับอาการวัยทองนะคะ พินแนะนำเลยสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ดูแลคุณลูกค้ามานานกว่า 5 ปีนะ พินอะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะมีความแบบ มีความ inner ในเรื่องของการดูแลวัยทองมากเพราะตัวเราอ่ะผ่านเรื่องนี้มาแล้วนะคะ เมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ยพินมีฝ้ากระเต็มหงุดหงิดง่ายอารมณ์แปรปรวนนอนไม่หลับนะ พินบอกได้เลยนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่เราดูแลคุณลูกค้ามาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับท่านไหนนะที่สนใจนะคะ สามารถคลิกที่โปรไฟล์พินได้นะคะ หรือว่าสั่งซื้อได้ที่ตะกร้า TikTok Shop เลยนะคะ ตัวนี้นะคะไม่อยากให้ปล่อยไว้เนิ่นนานนะคะ เป็นกำลังใจให้กับวัยทองทุกท่านเลยนะคะ รีบกลับมา สวยสดใสร่าเริงนะคะ กลับมาสวยสดใสร่าเริงได้ทุกคนนะคะ การันตีในที่นี้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ